พาทุชนมุตุบริษัททั้งหลายและพระโยคาวจรทั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องขอโมหสถบัณฑิตที่ฟังมาแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างลูกหลานยังจำไว้ว่าคนที่ดีแต่นินทาชาวบ้าน ดาเฉมันติเฉมันลักษณะคนแบบนี้เป็นลักษณะของคนเลวบางทีตัวเองไม่มีความดีไม่เดียวเขาแต่ก็เดียวคุยว่าใครเขาทาที่ไหนก็ติที่นนติที่นี่คนช่างติเป็นลักษณะของคนเลวคนประเภทนี้เขามันดาลูหลานทั้งหลายจงอยา่าสนใจและจะปฏิบัติตามเมื่อพบแล้วคงจงอยา่คาคบหาสมาคมคนประเภทนั้น ณเช่นนั้นเป็นลักษณะของคนเลวที่ไม่ควรครบรูกหลานจ,นจงจำไว้แล้วก็จงยาแบบนั้นดูตัวอย่างอย่างอาจารย์ทั้งสี่มีเสนอกเป็นต้นนี่เป็นลักษณะของคนที่ไม่ดีฉะนั้นลากว่าบรรดานลูกหลานจะโตไปข้างหน้าหรือว่าเป็นเวลานี้ก็ตามทีถ้ามีใครเข้ามาหลอกมาลวมว่าพ่อของเราไม่ดีแม่ของเราไม่ดี ครูบายอาจารย์ไม่ดีลานเป็นอยู่แบบนี้ไม่ดีอะไรก็ตามเถอะอย่าไปเชื่อเขาถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ดีเราก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้มีดามาัรดาหรือท่านทั้งหลายก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้ไอความดีมันอยู่ที่เราจะซื่อสัตย์สุจริตต่อกันไหมมีความหวังดีไหมคนที่ดีจริงๆแล้วก็ทําอย่างนี้หนึ่งเนรมณ์มรักกันอยู่เสมอ ไม่ฉา้สัญญาใครไม่ว่าใครเลวสองสองสารเกือ้อกูลซึ่งกันและกันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้มีจิตรักใครในกันแล้วสามเวลาที่จะพูดจะคุยก็ใช้วาจาอ่อ,อนหวานไม่กล่าวโทษเขาบุคคลอื่นนี่แล้วก็ประการที่สี่ ใช้ปัญญาพิจรารณาเหตุผลอย่างโมโหสถจะทําอะไรก็าตามใช้ปัญญาพิจรารณา,าโอ๋หนอเรื่องนี้มันดีหรือไม่ดีมันจริงหรือไม่จริงคนหรือไม่นคนดูดอย่างตัวอย่างเรื่องชิ้นเลยอะมโหสถใช้ปัญญาพาะเด็กๆด้วยกันวิ่งเห็นหน้ากันไปไม่ตาตาตุ่มมันมองไม่เห็นนี่กระโดดล,ๆๆล,ล้มลุกคลุกคลานโมโหสถเขามีปัญญา เง็นหน้าก็ไม่เง็นวิ่งไปแล้วมองดวงเงาของเหวเพราไปถึงเงาก็าแสดงว่าถึงเหวแล้วก็ทําเสียงปรบมือมือตบเสียงปล่อยเสียงดงังเหวตกใจปล่อยชิ้นเล้ยเวลาได้ยีเ่เหวปล่อยชิ้นเนื่อมันก็มีเงาเห็นเงาเข้าว่าเงนหน้าคือไปรับตามกระแสเง,งาเหเงามันหล่นมันเฉยทังไหนวิ่งไปทานั้น ไปตามเงาของชิ้นเนื้อพอถึงก็รับปรับได้ทันทีชิ้นเนื้อไม่หลน่นอันนี้ลูกหลานที่รักจำไว้นะจ๊ะจำไว้จะได้เอาไ้ใช้ถ้าเราลงฉลาดแต่มันใช้ได้ทุกอย่างเรื่องมโหสถเนี่ยเป็นเรื่องที่ใช้ปัญญาได้ดีท่านลูกหลา,านฟังไปแล้วก็จะดีมากจำให้ได้นะพยายามปฏิบัติตามด้วยจะมีประโยชน์นี่เรื่องต่อไป เรื่องต่อไปนี้ท่านบอกเป็นเรื่องที่วินิจฉัยคำว่าวินิจฉัยที่หมายถึงการตัดสินเรื่องของโคตูหลานฟังให้ดีนะจ๊ะท่านกล่าวว่ามีชายชาวปราจินปราจินยาวะมัชคามคือคนบ้านนั่นเองคนหนึ่งซื้อโคซื้อวัวนี่มันหนึ่งตัว ขณะที่นำบัวมาไปเลี้ยงแล้วปล่อยให้กินหญ้ายอยู่ตนเองก็นอนเฝ้าเกณฑ์นอนเฝ้าหรือเคหลับเฝ้าเนี่ยมันแน่นาก็ยันหลับเฝ้าท่นนอนเฝ้าอยู่โคนต้นไม้ลมพัดเย็นๆกำลังสบายอากาศโปรดโปร่งก็เลยหลับไปน,นี่นลูกปู่ว่าแล้วก็หลับเฝ้ายัางไม่มีโจรคนหนึ่งเห็นเจ้าของโคหลับก็ย่องคาลักโคหนีไป ชายเจ้าของโคตื่นขึ้นมาไม่เห็นโคก็เที่ยวคนหามองเห็นโจนจุงโครไปก็วิ่งไปจนถึงตัวแล้วก็จะคอบถามว่านี่แกนะนำโคเข้าไปไหนจนนี่ตอบว่าอะไรนี่แกแจะมาพูดอะไรกันมันมึงโคของข้าต่างหากละ่ะ แ้โคของฉันฉันต้องซื้อไปเอามาเดี๋ยวนี้นี่ทําไมก็มาบอกว่าเป็นโคของแกถ้าจะนําเอาโคเข้าไปเลี้ยงน่ะเข้าไปซื้อเข้ามานีน่แหมตัวตั้งเกือบพันกะอาบนาเนี่ยอะไรมาก็ตูตูว่าเป็นโคของแกเนี่ยไปเดี๋ยวซ้อมซะเลยมีลักษณะของโจ์ชายจเจ้าของวัวก,ก็ไม่ยอมเจ้าวัวของตัวโคไม่เอาโค,เอา,โคเอาวัวดีกว่านะ เอาโว้ก็อนตคืนมาให้ได้ฝ่ายเจ้าโจรมันก็ไม่ยอมเหมือนกันอ้า,วางว่าเป็นของของตนทีนี้มันไม่มีใครตัดสินเนี่ยมันตัวต่อตัวดีนะจะต้องตัดสินก็ได้สอาได้เข่าแล้วได้อาวุธถ้าเวลานี้เห็นนี้ต้องตัดสินก็ได้เอ็มสิบหกแล้วมันปยยิงเข,ววข,ข่าไวบ่อยๆก็โกรธกันมาทีไรยิงดนเอ็มสิบหกหมันแย่ ก็ตั้งเถียงกันอยู่แบบนั้นตกลงกันไม่ได้ไม่จะตกลงกันยังไงเจ้าของเขาจะบวง,งเขาได้แต่ว่าเจ้าขอโมยมันก็โข,ข,ของมันรรดาประชาชนทั้งหลายเป็นจํานวนมากเห็นเขา้าเห็นคนทั้งสองเถียงกันมายืนอยู่มงุงดูอยู่แน่นนี่เรียกว่าระบบไทยมงุงเขาจะทะเลาะกันที่ไหนฝ่ายจะไม่ที่นังเรื่งก็จะเรื่องจะเกิดที่ไหนไทยมงุงมุงแน่น แต่คนสมัยนั้นคงไม่ใช่คนไทยคนจะเป็นแขกมโหโสถนี่เป็นชื่อแขกสำหรับท่านหอโสถบัณฑิตเมื่อได้ยินเสียงคนเอะอะวอยวายจึงไปดูเห็นคนเอาสองเถงเถียง,งกันแบบเคร่งเครียดเกือบจะลงมือกันอยู่แล้วจึงให้คนไปเรียกมาหอโสดเห็นหน้าก็รู้ว่าใครเป็นย่อคมบัวแล้วใครเป็นโจรคนละกลัวแต่ทัางว่าไม่ถาม ลูกหลานที่รักลงนึกสักนิดที่ว่าลูกหลานทำอยังไงคิดยังไงจึงจะตัดสินใจว่าใครเป็นเจ้าของบัวไม่ใช่เจ้าของบัวนี่เป็นอันว่าเขาไม่ต้องไปเรียนกฎหมายกันนะเอากันแบบตรงไปตรงมาในการใช้ปัญญานึกออกไหมจ๊ะว่าจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นเจ้าของต่างคนต่างก็ตั้งท่าถือว่าเป็นเาของ ถ้านึกยังไม่ออกหลวงปู่จะบอกให้ฟังท่านมโหสถจึงถามว่านี่ท่านเอาสองท่านทะเลาะกันในเรื่องอะไรจ๊ะเจ้าของโครกระตอบเจ้าของบวัวกระตอบว่าเข้าพเจ้าซืวว้อวัวมาตัวนี้มาขณะที่นำไปเลี้ยงเข้าไปเจ้าเผลอหลับไปชายคนนี้เลยลักบวัวของเข้าไปเจ้าหนีไปเข้าพเจ้าตื่นขึ้นมา ไล่ตามไปเห็นชายคนนี้จูงวัวไปเขาเจ้าขอคืนเขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าเขาซื้อเขามาเป็นโคของเขาเขาเจ้าขออ้างเอาเจ้าของโคเจ้าของวัวคนที่เขาเจ้าซื้อมาเป็นพยานมโหสดหันไปถามชายคนหนึ่งว่าเขาว่าท่านรักบัวของเขาไปท่านจะว่ายังไง โดนหลายนึกตามไปดวยนจ้ะว่าจะตัดสิน,น,นยังไงชายที่เป็นโจงก็ตอกว่าเจ้าวัวตัวนี้เป็นของข้าพเจ้าเจ้าคนนั้นมันพูดปดอย่าไปเชื่อมันเลยถ้าเป็นวัวของมันแล้วก็มันต้องอยู่กับมันนี่วัวข้าพเจ้านํามาเลี้ยงมันก็อ้างว่าเป็นวัวของมันนี่มันโกงท่านมหาถเด็นเด็กจริงกล่าวว่าเราจะตัดสินความของท่านทั้งสองโดยยุติธรรม ถ้านด็นสอนจะยอมฟังคำวินิจฉัยทีอการตัดสินของเราไหมถ้าเด็งสองรับคำนี้เป็นเด็กตัวเล็กๆอายุเจ็ดปีเท่านั้นนะจ๊ะขอสวดคิวว่าการตัดสินและวินิจฉัยครั้งนี้จะต้องเป็นไปตามมาติของมหาชนแล้วท่านจงได้ถามโจรว่าท่านให้วัวของท่านกินแล้วก็ดื่มอะไรเอาสิ เนี่ยไหมถ้าใช้ปัญญานะ่ยว่าการตัดสินนะะไม่ใช่จะเห็นว่าสมาติของคนอเพื่อความคิดของคนตนเองนะถูกต้องท่านตัดสินเห็นว่าคนส่วนมากเห็นด้วยจึงจะตัดสินเพราะการใช้ปัญญาไม่ใช่จะไปอ้างว่าอะไรอะไรกับประชาชนต้องการประชาชนกี่คนต้องการแบบชนิดนี้เขาเดินขบ,บวนกันบ้างทําลายเศรษฐกิจของชาติ ทำลายโน่นทำลายน,น,ายนี่ทำลายมิตรของประเทศทำประเทศเย่อยยับถึงกับ <c oughs> ถึงกับเราเกิดจะล่มจมอ้างประชาชนนี่มันไม่ใช่ถ้าอ้างประชาชนต้องให้ประชาชนทั่วไปจริงเขาเห็นด้วยว่าเรื่องนี้สมควรดูตัวอย่างโมโหสถนะนึ่ถามจนว่าท่านให้โควก็ไม่กินแลวดื่มอะไร เจ้าจนก็ตอบว่าข้าว่าเจ้าให้ดื่มยาโคูนี่ข้าวยาโค่นะที่ข้าวมันเป็นน้ำนมก็มาทำยาโคูแล้วก็ให้กินให้กินแป้งให้กินถั่วแล้วไม่น่าจะโง่เลยโง่กินยานแล้วท่านบอกว่าสดจะได้หาหันไปถามเจ้าของบัวชายเจ้าของบัวก็ตอบว่าข้าว่าเจ้าเป็นคนจน ไม่มีของอย่างนั้นให้กินหรอกให้กินแต่หญ้าอย่างเดียวเพราะ้าพเจ้าเป็นคนจนนี่ถ้าไปเอาทําแบบนั้นเข้าแล้วก็ไม่ไหวแล้วพังแน่ไม่สามารถจะหาข้าวยาโคฮังาห,หาแป้งมาให้กินได้แต่เม,โโมื่อพระสวดินตได้ฟังคำของคนต้องสองให้การก็ตั้งใจว่าจะให้เพื่อจะให้ข้อเท็จจริงมันปรากฏ จึงให้คนใช้คนที่รับใช้นะคนใช้ของพ่อนะคนรับใช้ของพ่อไปเอาใบประยงลูหลานถามคุณพ่อคุณแม่นะป้ายใ,ใบประยงมันเป็นยังไงจะได้มาใช้เอาใบประยงมาตําเข้าในครกขายําดินน้ําให้โคดืม่มเจอโคดื่มเข้าไปหน่อยหนึ่งก็อาจเจียนออกมาให้ใบหญ้าที่มโหสด อ,อาขาก็เจียนออกมาเป็นใบาาหญ้าไม้คว่าเขากินหญ้านี่กินอะไรเข้าไปอาเจียนออกมาสิ่งนั้นมันก็ออกมาอย่าลืมนะถ้าวิธีทดลองไอ้ใบหญ้ามันก็ออกมาที่หมอสดมิตรจิมเรากาธรมาบรรดาประชาชนที่มาประชมกันมองดูแล้วหันไปถามโจรว่าเจ้านี่เป็นโจรลับบัวของเขาไ่ยจริงไหม จะบอกให้กินถั่วกินงากินอะไรต่ออะไรกินยาโคดนี่โคามาันกินออกมาเป็นยาดันจะเป็นยาโคได้ยังไง mm hmm. เล่นถั่วไปงาได้ยังไง mm hmm. เจ้าโจรก็รับสารภาพว่าตนเป็นโจนจริงมรรดาประชาชนก็กุ้มลุมกันเข้าไปจับตัวโจนดึงออกมาแล้วต่างกับทุกตีพบบ้างตีบ้างเตะบ้างชกบ้างล่อฉะบอกฉับบอกช้ำไปนี่มาตีมหาชนแท้ ท่านมาเขาสดบนิจึงขอร้องให้มนดาประชาชนหยุดลงธรนกรรมโจรเป็นหยุดลงโทษโจรประชาทันแล้วก็ให้ว่าเกิดโจรว่าทีหลังอย่าทําอย่างนี้อีกนะ,จะเจ้าได้รับโทษในคราวนี้เพียงทางนี้ต่อไปในภายหน้าจะจะรับโทษยิ่งกว่านี้อาจจะถึงตายเพราะว่าชาวบ้านเขาเกลียดหน้าเจ้าเสียแล้ว บรรดาประชาชนที่ยืนรุมกันอยู่ที่นั่นก็มีอามาตย์ที่พระเจ้าวิเทหาราชส่งไปมีไปประชุมอยู่ด้วยจึงได้นาความไปกราบคุณพระเจ้าวิเทหาราชในเรื่องนี้ให้ทรงทราบพระเจ้าวิเทหาราชก็ถามถ้าอาจารย์เสนนกข,ขจรนังสี่มีเสนกเป็นตนท่านอาจารย์ผู้เจ้าเท่าสารพัดพิษผู้มีจิตสียาจึง ถามเป็นว่าถามอาจารย์สารพัดพิษนะเสอาเสนกอาจารย์เสนกที่หลวงปู่ว่าสารพัดพิษาจาิตมันเป็นพิษลิทยาคนอื่นถามว่าท่านอาจารย์ถึงคราวที่จะนำมาโหสถมาแล้วหรือยังเจ้าอาจารย์ทั้งสี่มีเสียนกเป็นเป็นต้นกราบทูลว่าขอในชะเรื่องโคใครๆก็วินิจฉัยได้ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรด์คนที่เป็นบัณฑิตจะถือว่าเหตุเท่านี้เป็นสําคัญนั้นใช้ไม่ได้ยังยังไม่เป็นคนจะหลายคอยรอไปก่อนเธอไพระเจ้าค่ะท่านพระเจ้าวิเทียารายก็สั่งให้หมายคอยดูต่อไปคราวนี้มาเป็นเรื่องวินิจฉัยเขาเรื่องเครื่องประดับทําเป็นป้องปลองให้กล่าวว่ามีหญิงเข็นใจคนหนึ่งพอยเครื่องบระดับเป็นป้องปลอง ที่ทำํำใบสาเป็นสายสร้อยคล้งองคอออกประวางไว้ที่บนบนผ้านะเขาเอามาวางบนผ้าแล้วก็ลงไปอาบน้ําที่สปประปรกณีให้สปประโรกณีคือสระใหญ่ๆน้าําใสมีบสถที่สวยนั่นเองนะโอ้สถบัณฑิตซึ่งเป็นสาที่มโหสถบันิสร้สางไว้มีหญิงสาวคนหนึงห่งเห็นเครื่องประดับนั้น ก็นึกอยากจะได้จึงยิบขึ้นมาแล้วก็ชมว่าแมนเธอให้สร้อยของเธอนี่สวยเหลือเกินนะจ๊ะแล้วพูดกับเจ้าของว่าไหนฉันขอลองสวมคอหน่อยได้ไหมนะได้ไหมยิงเจ้าของให้นึงกับเธอเป็นคนซื้อเธอก็บอกว่าเอา้าลองลองดูก็ได้ลองสวมดูก็ได้ยิงสาวคนนั้นมาสวมแล้วก็เดินหนีไป ยิงเรของยิงรีบขึ้นจากสารน้ำผัดผ้าแล้วก็วิ่งตามไปยึดชายผ้ายิงสาวแล้วพูดว่านี่เองจะเอาส้สอยกันไปไหนจ๊ะยิงสาวนั่นพูดถึงขังเขาก็เถียงนิเมื่อเขาจยเอาขอเขาก็เถียงไอ้คนทุจริตมันปากมันจัดยิงเถียงว่านี่ข้ามาได้เอาของเองไปนะไอ้เครื่องวันดับสร้อยคอนี่มันของข้าดังหกัก ถ้าเป็นของเองก็อยู่ที่เองสินี่มันเป็นของข้ามันไม่อยู่ที่ข้าขณะที่หญิงทั้งสองเถียงกันอยู่ประชาชนก็มามองดอกกกงูกัอนอีกพรามันใกล้ชลา,าลูกหลานที่รักลงไม่ใจใจว่าทนลูกหลานเป็นมโหสถจะตัดสินว่ายัางไงถ้ามโหสถบันเด็กกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนเด็กๆไ้ยินเสียงโตเถีงยงผู้หญิงทั้งสองทะเลาะก,กัน ยังได้เรียกมากเห็นหน้าก็ทราบว่าใครเป็นใครใครเป็นโจรใครเป็นเจ้าของแต่ว่าเพื่อให้ข้อเท็จจริงเป็นประจาก์ปจากกำบรรดาคนทั่วไปเป็นถามคนทั้งสิงทั้งสองว่าท่านทั้งสองเนี่ยเชื่อจะเชื่อฟังคาวินิจฉัยของฉันไหมคําว่าวินิจฉัยก็คือการตัดสินวินิจฉัยไหมว่าพิจารณาว่ามันถูกมันต้องข้างใครแน่ไม่แน่ ทนี้สองรับคำว่าจะเชื่อธรรมโหสถยังถามหญิงสาวก่อนเจ้าเอาของหอมชนิดใดยอมเครื่องประดับคำว่าหญิงสาวนี่หมายความหญิงขโมยเนะี่ยไอ้เครื่องประดับนี่เขาไม่ได้ทำในทองคำเอาหญาปล้องมาทำเป็นมุปล้องแล้วใช้ของหอมถามว่าเจ้าเอาของหอมประเภทใดชนิดใดมายอมเครื่องประดับนี้มันจึงหอม หญิงสาวก็โมยเธอไม่ได้เป็นเจ้าของเขาชักอึ่งก็ตอบส่งเดชว่าข้าวเจ้ายอมไปไ็ดเจ้ของหอมทุกอย่างมันจะมีที่ไหนอ่ะไม่น่าจะโง่แบบนี้โอโสดหันไปถามหญิงเจ้าของหญิงเจ้าของก็ตอบว่าข้าวเจ้ายอมได้ดอกปโยองอย่างเดียวเจ้าค่ะท่านโมโหสดจึงให้นพาพระชนะมาใส่น้ําแล้วก็เอาเครื่องประดับแช่ลงไป ให้คนที่รู้จักกลิ่นมาพิสูจน์ดมเครื่องประดับนั้นคําว่าคนที่รู้จักกลิ่นรือจํากลิ่นได้เนี่ยเอาคนอื่นมานะไม่ใช่เอาคนที่ยืนมุงอยู่นั้นมาไม่เกิดเด็กก็จะเข้าในนนคนนี้เมื่อคนรู้จักกลิ่นดมดูแล้วก็บอกว่ากลิ่นดอกกระยงคขรับแต่มอเขาสดจึงถามหญิงสาวขโมยว่าจเจ้าเป็นคนขโมยของเขาใช่ไหม ยิงสาวคนนั้นก็รับสารภาพเรื่องราวนี้ก็ตกกับวิถงพระเจ้าวิถีราชเจ้าเจ้าเสนกสี่าสรารพ,พัดพิษก็ยับยั้งตามเคยนี่ต่อมาก็เป็นเรื่องวิธัยช้ยเรื่องได้กลุ่มยิงเจ้าของไร่ฝ้ายคนหนึ่งเก็บฝ้ายจากไร่มาเป็นเส้นเล็กๆแล้วเอาได้มาปัน่นพันกับมเมล็ดมาพรับทําให้เป็นกลุ่ม แล้วก็เดินทา,นจา,น <c oughs> างทาจะกลับบ้านก็เดินทางจะกลับบ้านพอมาถึงสระปกณีก็ <c oughs> คิดว่าควรจะอาบน้ำเสียก่อนเอามผ้ามาวางไว้ที่ขอบสระเอาได้กลุ่มวางไว้บนผ้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ลงอาบน้ำขณะนั้นก็มีหญิงคนหนึ่งเห็นได้กลุ่มก็นักอยากจะได้เึีเ่ได้พูดว่าไม่ได้นี่ดีจริงๆนะนี่ เจ้าของอยู่ในน้นํานี่แล้วก็หยิบใส่พกเดินม่เฉยเฉยเฉยเจ้าของเห็นดังนั้นจะไม่รีบขึ้นจากสารน้ําแล้วก็ผัดผ้าวิ่งตามหญิงขโมยไปดึงผ้าไว้แล้วก็ถามว่านี่เธอจะได้กลมข้าไปทําไมเธอและเองก็ไม่ทราบไือโกรธเองอาจจะเองก็ได้ หญิงขโมยก็เถียงว่านี่เอนี่แม่คนนี้นี่มาโตจริงๆนะอัน,นี้มันได้ของแกมาเลยนะถ้านได้ของแกมันก็อยู่ที่แกนี่มันได้ของข้านี่แกเสือกจะมายื้อมาแย่งมาหาว่าฉันเป็นขโมยนะดนี้ไม่ดีเดี๋ยวมีเรื่องอะ่ะน่ะเอาแล้วสิแก,เป,เ,กเป็นนักเลงเป็นนันวาดก็เถ,ถียงกันทะเลาะก,กันอีกคงนี้สงครามบาะก็เกิดขึ้น ท่านมโหสถกําลังเล่นอยู่มโหสถยังเลขหญิงนั่นสองมาถามว่าได้ิงถามหญิงที่เป็นขโมยก่อนว่าเจ้าพันได้เนะ่ะมีอะไรอยู่ข้างในนีการตัดสินนะหญิงขโมยก็ไม่รู้นี่ก็ตอบส่งว่าไ,ได้เนะี่ยมีเมล็ดฝ้ายอยู่ข้างใน้ยคะท่านไม่ถามหญิงที่เป็นเจ้าของหญิงที่เป็นเจ้าของแต่ว่า ฉันมีเอามาเม็ดมาพลับเอาไว้ข้างในเป็นแกนอยู่ข้างในพระสดีในเครื่ได้ออกก็เห็นเม็ดมาพลับอยู่ข้างในยิงขงโมยสารภาพผพิดว่านามาเป็นคนขโมยอันดาประชาชนก็โหรอ้องสรรเสริญว่าพระสดบัณฑิตเป็นคนฉลาดแท้เรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้ก็อ่ำหมายก็ส่งข่าวไปถึงพระเจ้าวิเทหราช เป็นนั้นว่าตาเสนนกเท่าสรารพัดพิษเพราะเพื่อนสามคนก็ยับยั้งว่ายังก่อนปัญญาเท่านี้ยังไม่ถือว่าเป็นนักปราชิษฐ์จำให้ดีนะลูกหลานที่รักจะดียาอย่างนี้มาทําลายตัวเองพวรยกย่องเขาไม่ได้ตอนนี้มากเรื่องหนึ่งเรื่องวินิจฉัยเรื่องบุตรเป็นลูกอ่ะเรื่องกล่าวว่ามีหญิงคนหนึ่งพาลูกไปสาบโอกรณีเข้าโมโหโสถบัณฑิต ต้องการจะล้างหน้าจึลูกวางไว้กับผ้าตนเองลงเป็นล้างหน้าขณะนั้นมีนางยักษินีตนหนึ่งนางยักษินีนี่หมายคนดุร้ายเห็นทารกนอนอยู่นึกอยากจะกินจึงแปลงเพศเป็นสตรีคือเป็นหญิงมาถามว่าทารกคนนี้น่ารักจริงๆเป็นลูกของเธอหรือหญิงก็เป็นมือนเป,นนเปน็นมันดาก็ะตุกว่าจลูกฉันเองจ้ะ นางยักษินีแปลงยังพูดว่าฉันจะให้ทารกกินนมดื่มนมฉันขันหญิงมันดาอน,นุญาตนางยักษินีแปลงก็อุ้มทารกใส่บาแล้วก็เดินหนีไปหญิงพวกเป็นไม่เห็นเข้าดังนั้นจึงได้ออกขึ้นจากสาปโกนีแล้วก็ไล่ไปจนทันพูดว่านี่เองจะพาลกกูกของข้าไปไหนนางยักษ์แปลงก็ตอบว่าอะไรกันเธอ เด็กคนนี้มันเป็นโลกของฉันนะไม่ใช่ลูกของเธอจะมาโตเชนทําไมทั้งสองก็ทะเลาะกันเสียงดังลั่นจนได้ยินไปถึงมโหสถบัณฑิดหโอสถจึงได้เรียกเขมาถามถามว่าน,นี่เรื่องราวเป็นยังไงนะเวลามันจะหมดต้องรีบหน่อยนะทั้งสองก็แจ้งให้ทราบว่าให้ทราบหโหสถก็บอกว่าหญิงคนนี้อมเด็กนั่นแหละเป็นนางยักษ์สินีไม่ใช่โลก ถ้าไม่ใช่แม่แท้เพราะตาไม่กระพริบธรรมนตาธรรมดาเนรยักษ์ตาไม่กระพริบเทวดาก็ตาไม่กระพริบเพราะเขาไม่โกรธของเข้าตาแล้วลูกตาก็ลูกตาก็แดงจัดแล้วก็ไม่มีเงาในลูกตาให้ท่านสังเกตนะแต่เพื่อขอ้ขอขอ้ขอข้อที่จริงปรากฏกำดางประชาชนจึงขีดรอยไว้บนแผ่นดินเอาเด็กคนนั้นวางไว้กลางรอยขีด ให้นางยศินีจับมือเด็กพระหญิงที่เป็นมันดาจับเทา้าแล้วก็พูดว่าอาลัเจ้าทั้งสองจนชุดคล้าลูกไปถ้ารกคนนี้ถ้าเป็นบทของใครวกคนนั้นจะสามารถนำเอาเด็กไปได้แน่เป็นการเสี่ยงทายแบบนี้เด็กเขาตายสิถูกไม่ถูกรูหลันที่รักใช้ปัญญาแบบนี้น่ากยจะใช้ไม่ได้กับมัง ไอ้เด็กตัวเล็กนิดเดียวโดนฉุดมือฉุดเท้าไม่ตายเนี่ตายแล้วไม่ตายฟังต่อไปนะจ๊ะจะได้รู้ว่าปัญญามโหสถคดีขนาดไหนหญิงแล้วสองต่างคนก็ต่างโดดเข้าตะครบก็ชาาาเด็กเพราะจะเป็นสมบัติของตนอันนี้มาหญิงแล้วสองฉุดคร่าเด็กไอ้เจ้าเด็กตัวมันเล็กมันเกิดความเจ็บทนไม่ได้ก็ร้องจ้าขึ้น หญิงผู้เป็นแม่เห็นลูกร้องก็สงสารแมก็จะขาดใจกลัวลูกจะตายจีเน่ลปล่อยให้ลูกแ,แล้วก็ยืนร้องไห้คิดว่าแพ้คนแล้วนายักษ์เอาไปดึงเอาไปสบายท่านโมฮ <c oughs> ัมหมัดมสิจิเนถามมันดาประชาชนที่ประชุมกันว่าเห็นนว่าใจของหญิงที่เป็นมันดากับใจของหญิงที่ไม่ใช่มันดาใครจะรักลูกสงสารเด็กมากกว่ากัน บรรดาประชาชนก็ตอกว่าแม่ต้องรักลกูกของสารลูกมากกว่าพอ้โฮสถถึงถามว่าถ้าเช่นนั้นหญิงที่ปล่อยเด็กให้หลุดมือไปเนะี่ยเป็นแม่หรือว่าหญิงที่ชุดลากเด็กไปอุ้มคนนั้นเป็นแม่บรรดาประชาชนก็บอกว่าหญิงที่ปล่อยทารกแล้วยืนร้องไห้คนนั้นต้องเป็นแม่ของเด็กแน,น่โอ้สดก็บอกว่าถูกแล้ว หญิงที่ถูกชาติลากไปได้นั่นเป็นนางยักษินีเพราะไม่ใช่ลูกคนตนเขาไม่สงสารมันดาประชาชนก็ดูอ่าหมายมันดาประชาชนถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะสวมติว,ว่าเพราะวาตานางยักษินีเนี่ยมันไม่กระพริบแล้วมีตาแดงตาไม่มีเงาแล้วเวหาฉันไม่ถามนางยักษ์ว่านี่แกเป็นใครนางยักษ์ก็ตอบว,ว่าข้าพเจ้าเป็นนางยักษินีเจ้าค่ะนี่จะกินยังงเข้า โมสดถามต่อว่าเจ้าเอาทารกนี้ไปทําไมน,นยายยะก็บอกจะเอาไปกินหมสดจึงกล่าวว่านางอัธพัลเจ้าทําบาปจึงเกิดเป็นยักษิศีบัดนี้ยิงจะท่านช่วยหรือเจ้าควรจะทาความดีไว้บ้างและโมสดก็ให้นางยักษินีตั้งอยู่ในเบญสิงเพื่อรักษาสิหให้นําทารกมาคืนให้กับหญิงผู้เป็นมารดา มันดาได้รับบทก็ดีใจส่เสริญชมมโหสดแม้ต้องน,นี้บปูต้องรีบเล่าเพราะเวลามันหมดเป็นนั้นว่าข่าวนี้เราส่งไปถึงพระเจ้าวิเทาหาราตตามเดิมเป็นนั้นว่าท่านเสนนกกาจานิสามคนคือเจ้าเท่าสราพัิจิตพิทยาก็บอกว่ายังไม่ใช่บัณฑิตเจ้าข้ารอก่อนสำหรับวันนี้อาจจะเลยเวลาไปนิด ก็ขอภัยขอทุกท่านผู้รับฟังและลูกหลานที่รักจงมีแต่ความสุขความเจริญมีความปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นสงความปรารถนายังทุกประการสวัสดี